สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้เพชรทอดหมูสามชั้นแล้วก็ตาหน่อยตำบักถั่วจ้ะ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง กินข้าวเช้าจ้ะ
มา
มาลูกมา
พี่กินข้าวก่อน กินอีกวะ มา อันนี้น้ำน้องวะ บ่กินแม่นบ่ สวัสดีก่อน
ทุจ้ากัน
ทุจ้า เอายัง อยากไปเล่นน้ำแย่
บ่ไปดอกนี่กินข้าวน้ำแม่ก่อน
กินข้าวก่อน
เอาถ้วยมาให้พ่อนี่เอาหมูไหมเอาหมูไหม
เอาหมูไหม
นี่หมู หมู หมู
กินไข่ไปแล้วกินข้าวกับไข่ไปแล้วพี่น้องสวัสดีเด้อพี่น้องแย่อายทุกคนมาแซ่บๆน้ำกันครับผมตำบักทั่ว
หมู หมู
ทอดหมูสามชั้น มัก หมูอุดอุด
หมู
ภาษาอังกฤษเรียกว่าพริก บ่
อูด
อุด แม่นบ่ พริกบ่
อูด
ภาษาไทยเรียกว่า
เผ็ด
หมู
จ้ะเผ็ด
ข้าวจี่
Wood, how, wood,
อุด
เอามือ
wood, wood.
แล้วยังกัด
อูดอูด
ลง
ลงไปไส ที่ไปไสเกือบอยู่ไส
ลงไปหาเหยี่ยป่ะ
เกือบดี
เดี๋ยวพอ เดี๋ยว เดินเต้น พี่มาเดินเต้นกับน้องนะ ไปเดินเต้นกับน้องปะ น้องๆเด้อ ให้หน่อยกินของข้าเดียว ครับเดี๋ยวไปละ ไปอยู่กับพี่เด้อ ไปนอนอยู่ดอก มา ไปเล่นน้ำใหญ่ ตากเนื้อ
นั่น
เขาเจ้าสั่งเนื้อ
เนื้อกับหมู
ตำบักถั่วไหม เข้ากันเข้ากัน อย่างเอี่ยเด้อ
แย่งกระดาษเขา <coughs> หนึ่งมันแบบ มันหยังก็พอ
มันเผา
งาจะเป็นเราขยันเนาะมึง
หึ
งาจะเป็นเราขยัน
ย่านลูกย่านหลานบ่ได้ กินแล้ว ปลูกไว้ก็เพื่อลูกเพื่อหลานน่ะ ผู้เฒ่าเนาะ
แต่ละมื้อ ช่วยที่มื้อที่ค่ำเนาะพี่น้อง กินมื้อนี้เอามื้อสวยอยู่คิดอีก กินหยังน้อ กินแล้วมื้อสวยแล้วมื้อแลงกินหยังน้อ คนเรา ต้องมีความพอดี
มื้อสวยกินหมูกระทะ
หืม
ไปรูดหมูกระทะมา มื้อคืนว่าสิกิน แต่ว่ามันบ่หิว ก็เลยใส่ตู้ไว้ พอดีละพิมพ์ผีอยู่ ตำใส่ ดอกกระเทียมน้ำชอบ โอ้ยมันใบกระเทียม
ใบกระเทียมหรือผักแป้น ใบกระเทียมบ่
ใบกระเทียมแซ่บ มันสิเผ็ดซ่าๆ ตำบักหุ่งคือกัน แซ่บ ข้อยตำเหมือนเด้อ บักสมหม้อข้อยก็ตำพี่น้อง บักสมหม้อ สมอ เสียก่อนต้นอยู่เนี่ยดกดก
ข้อยอยากกินกับป่นกับลาบปลาข้อยหั้นบ่มีแข้วยำ
ผักกระถินก็ตำได้ อันอ่อนมัน ตำใส่ผักขามเปียก สมัยตะกี้มันเลี้ยงควายเลี้ยงอันนั้น พอจะเข้าแล้วมาพี่น้อง กลับหาข้างหน้า
เคยกินบักกะลิ้นบ่
ฮะ ยัง
บักกะลิ้น
บักลิ้นไหม บักหยังกัดลิ้น
บ้านทางบ้านเจ้าเอิ้นบักหยังข้อยก็บ่รู้ บ้านข้อยเอิ้นบักกะลิ้น
หน่วยจั่งใด
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว นี่ สีเหลืองๆ ทางในมันสิเป็นอันนวล
กินหมด
ต้นอยู่หน้าบ้านข้อย อยู่ชัยภูมิอยู่ข้างทุ่งนาน่ะ เดี๋ยวข้อยไปข้อยสิชี้เจ้าเบิ่ง
บ่พื้นอาหารกินหมดทุกอย่างพี่น้อง อาหารป่าบ่กินแต่พระฤาษี สัตว์ปีกบ่กินแต่เครื่องบินครับ สัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำบ่กินแต่สะพาน ข้อย
มันเป็นตาตายไปได้ตกนรกเลย <laughs> กินเบิดทุกอย่าง กินบ่ละเว้นเลยเว้ย กล้วยก็บ่
สังเกตมึงถ้าอิ่มแล้วคำเขาสีน้อยลงหน่อยลง
กล้วยก็บ่มีกิน
เห็นไหมยังอยู่หัน
ไหน
ยังถุงอ่ะ
<laughs> กล้วยของเล่นลูก
เรามาแก้คัดก่อนอะไรล่ะ
เฮ้ยมักกินข้าวกับกล้วย ยามอิ่มแล้วมันจั่งล้างคาว ต่อไปคือสิได้กินมังสวิรัติอยู่ดอกเบิ่งทรง กินหยังก็คาวกินหยังก็ กินพวกอาหาร ถ้ากินอิ่มแล้วต้องฟ้าวบ้วนปากฟ้าว
มังสวิรัติ กินยากเหรอ น้ำมันหมูน้ำปลาก็เบ้อเหรอ จะสุขภาพดี ระบบขับถ่ายลำไส้ ดี ยอมรับเลย
<laughs> มันเหมือนปราบนี่
ไป อิ่ม เอามามา ฮะ ยัง
อิหยังเกาะ
แย่งของเล่นแย่
เข้าไปเบิ่งกล้วยก่อน
ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าลมหนาวจ้า